สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นมิกเซอร์ตัวที่มีความนิยมสูงตัวหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ MU X หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ยี่ห้อ โซนี่นะครับโซนี่จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น fader หรือปุ่มต่างๆเขาแข็งแรงนะครับใหญ่โตนะครับแข็งแรงมากนะครับ อ่าแล้วก็มี สำหรับ aux นะครับ fader สำหรับ aux หนึ่ง aux สองด้วยนะครับซึ่ง เราจะเห็นหน้าตาแปลกๆนะครับ ส่วน ตัวนี้ตัวนี้เป็น สิบสองนะครับสิบสอง channel นะครับ เราจะเห็นหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เป็นสเตอริโอนะครับเสียงสัญญาณเข้านะครับ ส่วน ห้าถึงสิบสอง ก็จะเป็น mono นะครับผม เรามาดูมาดูข้างหลัง ด้านข้างนี่ผมถอดอ่าผมถอดที่ประกบข้างออก เพื่อใส่ปีกแล้วใส่กล่องนะครับใส่เหล็ก นี่นะครับนี่รหัสนี้ เป็นตัวจริงนะครับเป็นตัวจริงมีป้าย ปีเนียมนะครับ อ่าส่วนอ่า ที่เราจะเห็นแจ็ค sub in นะครับมันมี sub in ด้วยแล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นสัญญาณออกนะครับ Master Output นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ส่วนทางขวาก็จะมี aux นะครับ ปุ่ม ขาเข้าก็เหมือนทั่วไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นสเตอริโอนะครับห้า หกถึงสิบสอง นะครับเป็น mono นะครับ รูปร่างหน้าตาใหญ่ บึกบึนนะครับ บึกบึนนะครับ นะครับ นี่เป็นของแท้ๆนะครับมือสองตอนนี้นะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ทาง eBay หรือว่าในประเทศไทยก็มีขายนะครับ ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผมก็ได้มา แต่เสียงเสียงนี่บอกได้เลยนะครับว่าของของของเทียบเท่าหรือของปลอม ของใหม่ๆที่มาจากประเทศจีนปัจจุบันเนี่ย สู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้ตัวนี้สามารถเล่นใน เวที ดนตรีสดได้เลยนะครับส่วนไฟยังเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบอยู่นะครับหนึ่งร้อยสิบอยู่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับหรือใครจะมาแปลงใส่ข้างในก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองสวิตช์ดูนะครับสวิตช์ดูเนี่ยนะครับ master เขานะครับ ผมเอาสัญญาณมาเข้าช่องหมายเลขห้านะครับ เราจะสังเกตเห็นช่องลายนะครับมันจะมีลบ ลบยี่สิบ แล้วก็ลบสี่สิบนะครับ อ่านั่นคือสัญญาณเดซิเบลนะครับ อ่า เสียงที่มีค่าเป็นเดซิเบลที่จะปล่อยไปหา power นะครับ อ่ามันจะมีผลกับกับไมค์นะครับกับไมค์นะครับ ถ้าไมค์เนี่ย เราใช้สัญญาณ หกสิบ เดซิเบล มันจะแรงไปนะครับ มันจะเกิดอาการหอนได้ง่าย งั้นเราก็สามารถที่จะลดลงมาเหลือ ลบสี่สิบ หรือลบยี่สิบ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มปรับ gain นะครับ เราเขียนเป็น time นะครับในการปรับ แล้วก็จะมี อี คิว นะครับ High Mid Low เหมือนมิกเซอร์ทั่วไปนะครับ ที่สำคัญก็คือ Sony ตัวนี้เสียงหนามาก เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ มาลองฟังเสียงดู นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยใหญ่นะครับ นี่นะครับ เลื่อนสไลด์ขึ้น เนี่ย เสียงเนี่ย ปกติเนี่ยไลน์เนี่ยผมเข้าลบสี่สิบนะ เราสามารถที่จะปรับลงมาที่ลบยี่สิบได้นะครับ เสียงก็จะ soft ลง นะครับ ก็สามารถเร่ง volume หรือว่าเร่ง time ขึ้นได้นะครับ ความเร็ว อันนี้ขาเข้านะครับ ตัวปรับ ความดังเนี่ยมันเหมาะกับการใช้ไมค์นะครับ ถ้าเกิดปรับความดังที่ขาเข้าสูงๆเนี่ยไมค์มันจะหอน เราปรับ ความดังลดลงเนี่ย ไมค์มันจะไม่หอนนะครับ ฉะนั้นสัญญาณจากไมค์จะต้องอ่อนนะครับ อย่าใช้สัญญาณแรง ก็ ดูแล้วนะครับใครชอบมือสองก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วผม ผมชอบนะครับผมเอามาใส่แหลกแล้วแหลกที่ประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมขาย ไม่แพงนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับผม